สวัสดีครับ ผมชื่อนายปัณณวัฒน์ นามสกุลจิโรภาส รหัสนักศึกษา 5610110317 ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะนำเสนอโปรเจกต์ที่ชื่อว่าการวัด DRC ในน้ำยางโดยวิธีการใช้แผ่นตัวนำขนานนะครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโปรเจกต์คือดร.เกียรติศักดิ์ วงศ์โสภณากุลครับ
ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบัน ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของภาคใต้ในประเทศไทย โดยเฉพาะน้ำยาง ซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากท่อลำเลียงอาหารในส่วนของเปลือกของต้นยางพารา การเก็บผลผลิตน้ำยางจากต้น ใช้วิธีการกรีดเปลือกยาง น้ำยางพาราสามารถนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ สำหรับอุตสาหกรรมหลายประเภท ตั้งแต่อุตสาหกรรมหนัก เช่นยางรถยนต์ ไปจนถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในครัวเรือน ยางพาราที่ได้จากต้นยางพารา มีคุณสมบัติอย่างที่ยางสังเคราะห์ไม่สามารถสังเคราะห์ออกมาให้เหมือนได้ การหาปริมาณเนื้อยางในน้ำยาง คือการหาค่าของเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้งในน้ำยาง โดยคิดเทียบจากยาง100ส่วนว่ามีปริมาณยางแห้งอยู่กี่ส่วน โดยการหาปริมาณเนื้อยางแห้งในน้ำยางสดนั้นจำเป็นต่อเกษตรกรและโรงงาน เนื่องจากมนุษย์สามารถนำเนื้อยางแห้งไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีพต่างๆ จนกลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของมนุษย์ในปัจจุบัน โดยวิธีการหาปริมาณเนื้อยางแห้งสามารถทำได้หลายวิธี แต่ว่าวิธีที่นิยมใช้มี2วิธี วิธีที่ 1 การใช้เครื่องมือวัดมีโทแลกก็คือทางภาคขวานะครับ แล้วก็วิธีที่2ก็คือวิธีการอบแห้ง อบตัวอย่างแห้ง คือทางรูปทางซ้ายนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็จะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไป ทางผู้จัดทำจึงเสนอเทคนิคแผ่นตัวนำขนานในการหาเปอร์เซ็นต์ DRC โดยใช้น้ำยางเป็นวัสดุไดอิเล็กทริก ซึ่งจากทฤษฎีนะครับ โมเลกุลของน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว จึงทำให้มีค่าคงที่ไดอิเล็กทริกที่สูง แปรผันตรงกับค่าประจุไฟฟ้า ซึ่งทำให้สามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง DRC และค่าการเก็บประจุได้ การออกแบบแผ่นตัวนำคู่ขนาน จากสูตร C เท่ากับ epsilon A ส่วน D ซึ่ง epsilon คือค่าคงที่ไดเล็กตริก A คือพื้นที่หน้าตัด แล้วก็ D คือระยะห่างนะครับ เราต้องการให้ C อ่ะก็คือตัวเก็บประจุมีค่าเยอะๆเราก็คือต้องเพิ่มพื้นที่หน้าตัดให้มากๆ แล้วมันจะลดระยะห่างของแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้ให้น้อยลง การออกแบบ Instrumentation Amplifier โดย IC ที่นำมาใช้เนี่ยครับคือ IC INA 114 AP โดยค่าเกณฑ์ของ IC ตัวเนี้ยของวงจรขยายตัวเนี้ยเท่ากับ1บวก50 K โอห์มส่วน RG จึงกำหนดให้ RG มีค่าเท่ากับ 5K เพื่อจะให้ค่าเกณฑ์เนี่ยมีค่าเท่ากับ 11 เท่า จากนั้นไปเข้าวงจร Non-inverting amplifier กำหนดให้ R1 และ R2 มีค่าเท่ากันคือ 1K โอห์ม ค่าเกณฑ์เลยเท่ากับ 2 โอห์ม ทำให้สัญญาณที่ออกมา มีกำลังขยายรวมกันเป็น 22 เท่า นี่คือรูปวงจรที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ การทดลองนะครับ รูปซ้ายมือจะเป็นการทดลองก่อนใส่น้ำยาง ซึ่งจะสังเกตได้ว่า Channel 1ครับ แรงดันจากแหล่งจ่าย 5 โวลต์จะถูกลดลงมาให้เหลือเท่ากันคือประมาณ 2.5 โวลต์ peak to peak นะครับ ส่วน Channel 2 นะครับ ก็คือก่อนใส่น้ำยางก็จะเป็นอากาศเปล่าๆก็คือแรงดันจะเป็น 2.08 โวลต์นะครับ peak to peak จากนั้นรูปขวามือคือรูปที่เมื่อใส่น้ำยางลงไปแล้วทำให้แรงดันด้านขวามือที่ใส่น้ำยางเนี่ยครับ เหลือแค่ 68 มิลลิโวลต์ peak to peak สัญญาณก็จะออกตามรูปนะครับ เมื่อหักลบกันแล้วก็จะได้สัญญาณรูปสีแดง นี่นะครับก็คือรูปสัญญาณที่ออกมาจาก Instrumentation Amplifier เนื่องจากแหล่งจ่ายมีขนาดบวกลบ 12 โวลต์ แต่ว่าแรงดันที่ออกมาควรมีขนาด 50 กว่าโวลต์ ซึ่งมันเกินแหล่งจ่ายสัญญาณก็เลยออกมาเป็นรูปคลิปสี่เหลี่ยมครับ สรุปผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงงานที่ผ่านมา ได้ทดลองวัดสัญญาณที่ออกจาก Instrumentation Amplifier ซึ่งเปลี่ยนแปลงตาม Capacitance ของแผ่นตัวนำขนานจากการทดลอง พบว่าเมื่อทดลองเปลี่ยนค่า DRC แต่ละสัญญาณที่ออกจากเซ็นเซอร์นั้น เปลี่ยนแปลงไปน้อยมาก และไม่คงที่ตามทฤษฎีทำให้สัญญาณที่ออกจาก Instrumentation Amplifier มีค่าที่ไม่แน่นอนทำให้ไม่สามารถวัดค่า DRC แน่นอนของน้ำยางได้